สองอัน
เบิ่งโรตีโรยอั่น
แล้วผมจ่ายก็ได้ดอกร้อยหนึ่ง ลองบ่ ลองเบิ่ง อิหยังน่ะ <laughs> เนี่ยเขาคือบ่ใส่กระทะเฮ็ดคืออั่นร้อนร้อน
เจ้าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะแผ่นโรตีเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
โรตีบ้านเราจับพวกอันนั้นมันตีเป๊ะเป๊ะจับโอ้ยเหนียวตี
อืม อันนี้แค่แค่อันนี้
อ๋อนี่มันเป็นคือโรตีสายไหมเลยนี่
อันนี้ปากปากหม้อคือสายไหมอะนะ
เออคือสายไหมพี่ โอ้ยโรตีบ้านเรามันเป็นโรตีพวกอันอันนี้มันมาตีพวกอันนี้เลยนะ คือสายไหมเออคือสายไหมคือซื้อไปห่อข้างทาง อ๋อเขาใส่เม็ดถั่ว ทรงแซ่บอยู่ว่ะเบิ่งภาพมันเป็นตาใส่ถั่วใส่ถั่ว อ๋อเฮ็ดมาจั่งซั้นน่ะอ้อ
อืม
ขูดไว้จั่งซั้นน่ะพี่
อืม เดี๋ยว
อ้อ เออ
เออ
เข้าท่าว่ะ มันคือในรูป
โรตี ห่อถั่ว
อ้อ
ถั่วบด
อ๋อจั่งซั้นน่ะ ขูดคือน้ำแข็งไส
อืม
เนี่ยแล้วล่ะ อ๋อเฮ็ดมาแล้ว
เจ้าเตรียมของเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมนี่นี่เห็นป่ะนี่เห็นป่ะนี่เห็นป่ะนี่
ครับเออนี่พี่นี่โอ้มีผักชีโรยพร้อม
นี่ไอศครีมพร้อม
ว่าเข้าท่าแท้วะนั่งกินทะเลเนาะ
อืม
นั่งกินเบิ่งคนทะเล
ไอศครีมโรตีห่อ
<laughs> โอ้ที่แรกว่ามันก้อนหยังก้อนไอศกรีมคือในภาพบัดเออมีผักชีบ่ล่ะ
อืม
เฮ็ดแปลกๆเว้ยโรตีสายไหม
不要不要
แล้วพี่บ่ใส่ แล้วพี่ผักชีบ่
ไอศครีมโรตี สายไหม
แล้วพี่บ่ให้เขาใส่ผักบ่หั้น
ใส่ผักหอมป้อมนะพี่บ่ใส่
อ๋อบ่ใส่ เออ
บ่มัก
นี่เนาะมันมีอันโรยผักไว้นั่นพี่
อืม เรียบร้อย อ่าหนึ่งร้อยบาท โรตีห่อไอศกรีม
เฮ็ดให้เปียกเนาะ
<laughs> อาหารของแปลกครับของแปลก
เออ
หานั่งกินใส่เฮา
นั่งอยู่ไส
นั่งกินคนละเนาะนุกเพื่อง่ายดอก
อืม
ไป ไปป้ายหน้าต่อ 这个
来两百五十要几杯？
啊两杯
后面就有巧克力，蜂蜜蜂蜜就有巧克力要加什么？
这个这个
พี่ใส่นมบ่
那你
เอาสองอันห้าสิบเออ
สตรอเบอรี่ใส่นมสด แก้วละห้าสิบบาทเอ้ยสองแก้วละสามสิบบาท
สองแก้วห้าสิบ
สองแก้วห้าสิบ这个一盒多少？
一盒一百，两盒一百八，
一盒一百啊？
一盒一百，这个要不要？
โอ้พี่สองแก้ว
กล่องละร้อย
这个要不要？
เอาบ่
โอ้กินแต่ในพุ่นกันนี่แหละพี่
กินไหม 要要ฮะ
แต่ละพี่เอาในแก้วพ่อพี่เอาไปกินอยู่บ่
现在吃吗？
พ่อละพี่นั่นน่ะ
现在吃还是宝宝？
不不要，我要带带走。นี่กล่องละร้อย กล่องละร้อยนะสตรอเบอรี่ออกหลายช่วงนี้ถูก
มันหนานี่เด้หนา เย็นหนามันร้อนเด้หนา เขาเฮ็ดได้เปียกเนาะ
อืม
บ้านเราขายบ่ได้ใส่นมเด้ เออเบียร์จะขี้
ไป เรียบร้อยสตรอเบอรี่สองแก้วห้าสิบบาทซื้อเป็นกล่องกล่องละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยก็ได้เยอะเลยลด อันนี้อันนี้ยังอันนี้
เออ รวมหมด ยัดแล้ว
หากินอาหารริมทาง ไปรถสิเลี้ยวกลับ เอาเบียร์อยู่บ่
โอ้พี่ไปกินอันนี้ก่อนดอกเฮา
ฮะ
กินอันนี้ก่อนนะพี่เอาอยู่บ่
บ่ได้อันนี้มันหวาน
เอ้ย ไปนั่งกินของหวานพุ่นน่ะพี่อั่นพู้นหม้องพุ่นก็ได้
เออ
เมื่อห้องเราก็กินกันได้ดอกเบียร์มันขี่รถ เมื่อห้องก็ไปกินกันได้ดอกหลายอยู่เฮาอยู่ห้อง
รถ เป็นรถหลายทำไมทะเล
เมื่อห้องเขาไปกินก็ได้
วันนี้รถเยอะ
เออพี่ช่วงว่านก็หลายกัน้นะ
โอ มีรีโว่ด้วย เออเบิ่งบรรยากาศคน
หลาย ขายดีเลย
อืม คนหลายคนหลาย มื้อนี้คนมาเที่ยวทะเลหลายมื้อนี้
มันคิดเด้อเต็มลืมไปอยู่
โอ้น้ำขึ้นมื้อนี้น้ำขึ้น
มันคิดคนหลาย
อืม โอ้โหคนเยอะมาก
ไปนั่งตรงไหนพูดบ่เขาจะนั่ง
ไปพุ่นละหม้องพุ่น ค่อยๆไป ตะเว็นตกดินแล้วบ่หรือมันบ่เห็นตะเว็นบ่มื้อนี้
มีบ่มี มีเรื่อง บ่มี คือ
คนมาหลายเด้อมื้อนี้ ตะวันตกดิน กำลังย้าย พาขี่รถชมวิว ยามเย็น มาย่างกินลมชมวิวกัน อยู่แต่เมืองอยู่แต่ในเมืองหลาย อดอู้ คนหลายบักคัก
เรียนนี่บ่ดู
เออ
นั่งอยู่
คนหลายเว้ย หานั่งแถวๆนี้ก็ได้มั้ง
นั่งในที่นี่บ่
ใกล้ห้องน้ำเนี่ย
บ่
เออนี่ละเลาะนี้ละ
นี่แหละเนาะเออนี่มันไดอ่ะเนี่ย เออ
ตึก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  เรียบร้อย ไปครับ ไปนั่งสูดอากาศบริสุทธิ์ ไปนั่งสูดอากาศบริสุทธิ์กันริมทะเล มื้อนี้คลื่นแฮงมื้อนี้ เดี๋ยวพาไปกินโรตีห่อไอศครีม
นั่งใส่รถเอาบ่
ไปกันเลยผมไปกันเลยโรตีห่อไอศครีมครับผม อืม
ได้อยู่
อร่อย แซ่บ บ่เคยกิน โรตีห่อไอศกรีม
หอมถั่ว
ใส่ถั่วบด แซ่บแซ่บแซ่บ โรตี ของแปลกของแปลก
ไหน
แซ่บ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 
อยู่ไปหาเนี่ยมากินเลย ทั่วเลย หาแค่เย็นเขียว
<coughs>
โอ้ขูดแล้วมันละเอียด
แนวบ่เคยกินก็ลองกินให้เบิ่ง เนี่ยก็ตั๋วได้
เนี่ยมันเห็นอยู่ตัว พอเนี่ย
เลาก็เข้าใจเฮ็ดมาขายเนาะ
นี่เขาบ่ต้องไปอั่นขูดเฮ็ดบ้านเขางามอ่ะ
ถั่วบดก็ได้
อืมนี่ กินดีเลย
อืม แซ่บอยู่ เฮ็ดขายบ้านเราก็ได้
อืม
แผ่นโรตีห่อไอศกรีมตักเรา
เดี๋ยวอยู่
แล้วก็โรยถั่วลิสงบด
เออขายหมูคนท่องเที่ยวคนไปเที่ยวหลายนี่ขายได้อยู่เลย เออขายสิบอันก็ห้าร้อยมั้ง
อืม
ห้าสิบเป็นห้าสิบสิบอันก็ห้าร้อยเนาะ
อืม
โอ้ยมันทำแรงคนไปเที่ยวมันสิมันนี่เลยสิบนี่ พูดเลยใช่ เอาปืนจอดจอดแล้วมุ่งใจจอดจอดแล้วมุ่งใจเนาะ
อืม
ปืนก่อนนั่นจะว่ามันจะอ่านโอ้เลย
เป็นหมื่นพู้นล่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ อร่อย มันหากินยาก
สตรอเบอรี่แล้วก็ใส่นมอีกบาด อืม
อาหารแปลกครับผม เมนู ของกินข้างทาง อาหารข้างทาง
แล้ว
ครับผม เมนูต่อไป สตรอเบอรี่นมสด สตรอเบอรี่นมสด อร่อย อร่อย
ลงทุนถังเหี่ยวใส่น้ำแข็ง
สตรอเบอรี่ อืม แซ่บ สตรอเบอรี่นมสด
มันเสียงจืด
อาหารข้างทาง ก็อร่อยคือกัน แซ่บเลยล่ะ โอเคอยู่
ยังไม่หวานดี อืม
นม นมมันลงกดหมดแล้ว เอาไว้โดนโทษ ใช้ได้ปะ
มันหมายคนเหมือนกัน
สตรอเบอรี่ ดูชัดๆ ดูชัดๆ ลูกใหญ่ๆคำโตๆ นมลงใส่บนดอก
เอาซื้อ
อาหารริมทาง อร่อยเหาะ อร่อยเหาะเหาะ <laughs> อุ้ยไม่ใส่ถุง
อะไร
ติดกัน
ไปกินผลไม้
แซ่บอีหลี นมสดทำไม่ได้ อร่อยอร่อยเรียบร้อย อิ่มแป้ อิ่มแป้